วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปพบกับเครื่องบินรบที่กลับมาอีกครั้งในตำนานอย่าง F-105 Thunderchief A รุ่นปี 2025 ที่ถูกปรับโฉมใหม่ให้ล้ำยุคกว่าที่เคยมีมา ด้วยความสามารถทางเทคนิคระดับสุดยอด ผสานกับดีไซน์ที่ทั้งดุดันและงดงาม ราวกับยานรบจากโลกอนาคต หลายคนอาจคุ้นเคยกับ F-105 Thunderchief รุ่นเก่าที่เคยปฏิบัติการในสงครามเวียดนามเมื่อหลายสิบปีก่อน และเคยได้รับฉายาว่าเป็น เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดที่บินเร็วที่สุด ในยุคนั้นแต่ตอนนี้ในปี 2025 มันได้กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่ไม่มีใครคาดคิด Thunderchief A รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรระดับสูงจากญี่ปุ่น ร่วมกับบริษัทด้านเทคโนโลยีการบินชั้นนำระดับโลก พวกเขาได้นำแรงบันดาลใจจากหุ่นต้นฉบับมาผสานกับเทคโนโลยี AI การขับเคลื่อนแบบไฮเปอร์เจ็ตและระบบอาวุธล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบัน เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอกตัวเครื่องบินถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่เรียวและลู่ลมเป็นพิเศษ ใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์ระดับสูงและอลูมิเนียมเบาพิเศษ ทำให้สามารถลดน้ำหนักได้มากถึง 30%เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นเดิม แถมยังมีความทนทานต่อแรงดันสูงในความเร็วระดับแมค 3 ได้อย่างเหลือเชื่อ พูดถึงความเร็ว Thunderchief A รุ่นนี้สามารถทะยานได้ถึงความเร็วสูงสุดแมค 3.2 หรือราวๆ 3,950 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ การเร่งความเร็วจาก 0 ถึงแมค 1 ใช้เวลาไม่ถึง 20 วินาทีเรียกได้ว่าเร็วกว่าเสียงหลายเท่า ระบบขับเคลื่อนที่ใช้คือ Hyperjet Turbo คู่ พร้อมเทคโนโลยี Airflow Adaptive Control ที่สามารถปรับแรงดันลมในแต่ละระดับความสูงได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มระยะการบินได้มากขึ้นถึง 30%ต่อ 1 เที่ยวบิน แต่สิ่งที่ทำให้ Thunderchief A รุ่น 2025 โดดเด่นเหนือคู่แข่งจริงๆ คือระบบควบคุมการบินแบบ AI Pilot Gen 5 ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ในสนามรบแบบเรียลไทม์ พร้อมสั่งการตอบโต้หรือหลบหลีกอัตโนมัติได้อย่างแม่นยำ และหากนักบินได้รับบาดเจ็บระบบ AI ก็สามารถเข้าควบคุมเครื่องบินแทนได้ทันที ในส่วนของอาวุธ Thunderchief A มาพร้อมกับจรวดนำวิถีล่องหนรุ่น XQ-55 จำนวน 4 ลูก และปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรแบบหมุนเร็วที่สามารถยิงได้ถึง 600 นัดต่อนาที นอกจากนี้ยังมีช่องลับสำหรับเก็บโดรนสอดแนมความเร็วสูง ที่สามารถปล่อยออกไปในขณะบินได้ทันที ภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น มาพร้อมจอแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกที่สามารถฉายข้อมูลแบบ 360 องศารอบทิศทางทั้งข้อมูลเรดาร์เส้นทางบินและสถานะของเครื่องยนต์โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้าเลยแม้แต่วินาทีเดียว ที่นั่งนักบินแบบ G-Shield ปรับแรงสั่นสะเทือนและแรงดึง G-Force ได้ตามความเร็วและแรงบิดของเครื่องบิน ช่วยลดอาการเวียนหัวและความเหนื่อยล้าขณะทำภารกิจระยะไกล ซึ่งเป็นการพัฒนาที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความปลอดภัยและสมรรถภาพการรบได้อย่างครบถ้วน อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบป้องกันตัวแบบแม่เหล็กไฟฟ้า EMP Shield ที่สามารถสกัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากศัตรู หรือสัญญาณรบกวนต่างๆ ได้ทันทีช่วยให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังคงทำงานได้ แม้ในสถานการณ์ที่มีการโจมตีทางไซเบอร์ขั้นสูง Thunderchief A ยังถูกออกแบบให้สามารถทำภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเซ็นเซอร์แบบ Ultra Night Vision รุ่นใหม่ที่มีความไวแสงสูงสามารถตรวจจับเป้าหมายในความมืดสนิทหรือแม้กระทั่งกลางพายุได้อย่างแม่นยำ ในแง่ขององค์การซ่อมบำรุง Thunderchief A ใช้ระบบการวินิจฉัยแบบ Smart Maintenance ที่จะตรวจสอบระบบต่างๆของเครื่องบินโดยอัตโนมัติทุกครั้งหลังการบิน และส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินทันที ลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบได้สูงสุด แม้จะดูเหมือนเครื่องบินรบสุดไฮเทค แต่ Thunderchief A ก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของความคลาสสิกจากรุ่นดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างทรงปีกปลายจมูก Airline Plane พิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุคสงครามเย็น เป็นการผสานอดีตและอนาคตไว้ในเครื่องบินลำเดียวได้อย่างลงตัว สรุปแล้ว Thunderchief A รุ่นปี 2025 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติทางการบิน ที่รวมเอาความเร็วเทคโนโลยีและความแม่นยำเข้าไว้ด้วยกันอย่างเหนือชั้น ใครที่ชอบเทคโนโลยีหรือเป็นแฟนตัวยงของอากาศยาน นี่คือเครื่องบินที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะมันไม่ได้มีไว้แค่ต่อสู้แต่มันคือตำนานที่ฟื้นคืนชีพอีกครั้งในโลกยุคอนาคต และนี่คือเรื่องราวของ F-105 Thunderchief A ปี 2025 สุดยอดแห่งการรบทางอากาศ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวเครื่องบิน เทคโนโลยีและยานยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า